เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเมื่อไหร่พ่อจะเลิกเรียนโดยคุณนักเขียน KanjanaJK ตอนที่ 22 นะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะครับไปอุดหนุนกันได้นะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนสู้กับหัวใจตัวเอง
พ่อพ่อเต็งเต็ง
ได้สติทันทีเมื่อเจอแรงเขย่าและเสียงเรียกอันแสนคุ้นหูปลุกในเวลาเดิม
เต็งเต็งเดี๋ยวไปเรียนสาย
ผมลุกขึ้นนั่งเรียกสติก่อนยกมือลูบหัวคนเก่งด้วยความเอ็นดู ตื่นแล้วครับป๊าป๊าล่ะ
ลงไปด้านล่าง
โอเคเดี๋ยวพ่อตามลงไปข้างล่างนะครับขออาบน้ำแต่งตัวแป๊บเดียวนะ ว่าแล้วก็ลุกขึ้นจากที่นอนนุ่มๆดิ่งเข้าห้องน้ำรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยคงเป็นเพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ นึกถึงเมื่อคืนไม่รู้จะตลกหรือร้องไห้ดีที่อยู่ๆคนเก่งก็ตื่นมาเห็นผมกับพี่หมอกจูบกันที่โซฟา แอบเสียดายที่ได้จูบแป๊บเดียวเพราะไม่กล้าทำต่อกลัวลูกจะเห็นภาพที่ไม่เซ็นเซอร์บ่อย เอาไว้ห้องของคนเก่งเสร็จจะจูบหอมหรือคลอเคลียให้สะใจเลยคอยดู ผมใช้เวลาอาบน้ำบวกกับแต่งกายไม่เกิน20นาทีก็เดินลงมาข้างล่าง ป้าน้อยและพี่กิ่งกำลังจัดโต๊ะอาหารพอดีกลิ่นหอมๆของมื้อเช้าลอยมาแตะปลายจมูก เห็นพี่หมอกนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารส่วนเจ้าตัวเล็กก็จะไปนั่งข้างคุณย่า สองคนนี้ตัวติดกันมากเลยครับแป๊บๆก็หลานย่าอยู่ไหนเรียกหากันให้วุ่น
ยืนทำอะไรอยู่ตะแกรมกินข้าวสิเดี๋ยวไปเรียนสายจะทำยังไง
คุณแม่หันมาบอกค่อยวกกลับไปสนใจหลานต่อ
หิวหรือยังครับกินได้เลยนะลูก
คนละเสียงที่คุยกับลูกเลยครับ ผมส่ายหัวพลางทิ้งก้นนั่งข้างพี่หมอกเมนูเช้าวันนี้เป็นข้าวต้มหน้าตาน่าทานมากราวกับว่าพี่หมอกเป็นคนทำ ฉุกคิดได้จึงรีบใช้ช้อนตักชิมทันที นี่มันฝีมือเมียผมชัดๆเลย พี่ทำเหรอ
อือ ผมทำเองนะ
พี่หมอกพยักหน้ารับและเอ่ยตอบสั้นๆสักพักคุณแม่ก็เอ่ยเสริมตาม
แกรม แม่ถูกใจสะใภ้คนนี้มากเลยนะ
เจ้าของประโยคฉีกยิ้มกว้างหลังพูดจบเพราะให้คนที่โดนเอ่ยนามถึงต้องฉีกยิ้มจางๆตอบ
พี่น้อยคะ มนอยากได้กระดาษกับปากกา
อยู่ๆคุณแม่หันไปเรียกป้าน้อยเพื่อขอปากกากับกระดาษผมกับพี่หมอกจึงหันมาสบตากันสงสัยกับสิ่งที่คุณแม่บอกให้ป้าน้อยไปหา คุณแม่จะเอามาทำอะไรแถมยังดูรีบร้อนซะด้วย
ได้แล้วค่ะคุณมน
ป้าน้อยยื่นสิ่งที่คุณแม่ต้องการให้ทว่าเจ้าตัวกลับชี้นิ้วและบอกให้เอาไปให้พี่หมอกแทน
เอาไปให้หมอค่ะ เขียนวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดใส่ในกระดาษนั้นนะ
พี่หมอกรับกระดาษและปากกาที่ป้าน้อยยื่นมาให้ถืออย่างงุนงง ทำให้คุณพ่อที่นั่งดูสถานการณ์มาพักใหญ่ต้องรีบเอ่ยปากถาม ทำอะไรนะแม่
แม่จะเอาไปให้พระอาจารย์ดูฤกษ์ให้ ฤกษ์แต่งงานของแกรมกับหมอกไง
นี่ผมไม่ได้หูแว่วหรือตีความหมายที่คุณแม่บอกผิดใช่ไหมว่าจะไปดูเรื่องแต่งงานผมกับพี่หมอกเนี่ย เรื่องแต่งงานผมกับพี่หมอกแหละครับ
จ้ะหรือไม่แต่ง ไม่ได้หรอกนะเสียชื่อคุณหญิงกฎชมนหมด แม่อยากทำให้ถูกต้องตามประเพณีและกฎหมาย ทุกคนจะได้รับรู้ว่าบ้านนี้มีสะใภ้คนเล็กละ
เราสองคนสบตากัน พี่หมอกทำเพียงส่งยิ้มอ่อนอย่างเกรงๆให้กับทุกคน
เร็วสิแม่จะรีบไปหาพระอาจารย์นะดิโมยิ้มอยู่นั่น
ครับ พี่หมอกรีบก้มหน้าจับปากกาเขียนตามที่คุณแม่บอกก่อนยื่นกระดาษให้คุณแม่เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นะ เอารถออกฉันจะไปหาพระอาจารย์เดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวแม่ข้าวยังไม่กินเลยนะจะรีบไปไหน คุณพ่อเอ่ยพร้อมร่างแขนคุณแม่โดยที่ท่านยังไม่ลุกจากเก้าอี้ คุณแม่แกะมือคุณพ่อและลูบหัวคนเก่งสองสามที
พอดีแม่ใจร้อนอยากไปเดี๋ยวนี้เลย
ว่าจบคุณแม่ก็ลุกพรวดจากเก้าอี้สาวเท้าไวๆพร้อมกระดาษที่พี่หมอเขียนมาเดือนปีเกิดให้ เดินไปเรียกลุงน้าต่อ
นะได้ยินฉันเรียกไหม รีบเอารถออก
แม่แกนี่นะใจร้อนขัดไม่ได้ด้วยสิ ใช่ไหมครับคนเก่งของปู่ คุณพ่อสะบัดออกมาและถามหลานด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผมว่านะเขาสองคนก็นิสัยใจร้อนพอๆกันนะ เพราะคุณพ่อเองก็แอบไปซื้อรถให้หลานไว้รับขวัญ ซึ่งลูกผมยังขาไม่ถึงเลยครับ จะขับได้เมื่อไหร่ถามหน่อย พ่อไปแล้วนะครับ ไม่ดื้อไม่ซนนะครับ เขาบอกลูกเหมือนทุกวัน ก่อนย่อตัวลงเพื่อกอดคนตัวเล็ก พลางกดจมูกเบาๆและผละออก พ่อจะรีบกลับมานะครับ
คนเก่งไม่ชื่อคนเก่งเป็นเด็กดีของพ่อป๊าป๊าคุณย่าคุณปู่
คำพูดของคนเก่งทำให้แกรมต้องลูบหัวอย่างเอ็นดูพักใหญ่ๆ แล้วจึงค่อยหันหน้ามาทางผม เจ้าตัวสาวเท้าตรงมาอยู่ตรงหน้าและทำการสวมกอดผมไว้แน่นๆเหมือนคนเก่ง
ผมจะรีบกลับมานะ
แก้มของผมถูกจู่โจมหลังอีกฝ่ายเอ่ยจบ
พ่อเดี๋ยวสาย
คนตัวเล็กสะกิดแกรมที่มือจนอีกฝ่ายต้องผละตัวออกและลูบหัวคนตัวเล็กด้วยความเอ็นดู
ครับรู้แล้ว ไปแล้วนะพี่หมอกไว้ผมจะรีบกลับนะครับ
แกรมหันมายิ้มให้จางๆจึงค่อยหันแผ่นหลังสาวเท้าโตๆรีบไปมหาลัยเพราะกลัวสาย ไม่เห็นเขาขับรถออกไปจนพ้นประตูบ้านแล้ว ผมจึงมือคนเก่งเข้ามาในบ้านหลังโต ซึ่งมีคุณแม่บ้านหลายคนอยากเล่นกับคนเก่งนั่งรออยู่ที่ห้องรับรองแขก ยังไม่ทันได้ก้าวเข้าไปทักทายคุณแม่บ้านท่านหนึ่งก็เอ่ยขึ้น
ป้าน้อย
แล้วคุณเอ๋ยลูกคุณหญิงอิงที่นัดดูตัวไว้ล่ะ คุณหญิงไม่หักหน้าเพื่อนเหรอที่ทำแบบเนี้ย
พี่กิ่งหันไปถามคุณป้าน้อย
ไม่รู้ ยุ่งทำไมเรื่องของเจ้านาย ไม่ยุ่งไม่ได้นะป้า เห็นคุณหญิงบอกไว้ว่าจะเอาคุณเอ๋ยมาเป็นลูกสะใภ้ให้ได้ พอเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้ทางนั้นเขาจะไม่โกรธคุณหญิงเหรอป้า
ผมคิดตามที่พวกเขาพูดมันหมายความยังไง คุณเอ๋ยคือใครเกี่ยวข้องยังไงกับแกรม
เขาเป็นเพื่อนกันคงไม่โกรธคุณหญิงหรอก แกเลิกยุ่งเรื่องเจ้านายได้แล้ว ก็จริงอ่ะ เพราะคนก่อนๆที่คุณหญิงนัดดูตัวให้คุณหนูแกรม ก็ไม่เคยจะมีปัญหา รอบนี้คงไม่น่ามีเหมือนกัน
เธอพูดจบก็ฉีกยิ้มกว้างออกมาพลางถอนหายใจโล่งอก ทว่าสิ่งที่ได้ยินเมื่อครู่มันทำให้ผมยิ้มไม่ออกสักนิด ที่ผ่านมาแกรมเคยถูกนัดดูตัวเหรอ งั้นแสดงว่าคุณแม่ของแกรมต้องหาคนที่เพียบพร้อมไว้ให้แกรมแล้วสิ ส่วนผมไม่มีอะไรสักอย่างแถมยังรั้งเขาเอาไว้เพราะลูกใช่ไหม บางทีถ้าผมไม่ท้องเขาอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็ได้ มีคู่ครองที่สมฐานะ พาไปออกงานสังคมได้ คนอื่นจะคิดยังไงถ้าเขารู้ว่าผมคือเด็กกำพร้าคนหนึ่ง
คุณหนูเก่ง
พี่กิ่งอุทานชื่อคนเก่งออกมาด้วยความตกใจ และหลบการสบตาจากผม เพราะคิดว่าผมอาจจะได้ยินสิ่งที่เธอพูดกับป้าน้อย ใช่ผมได้ยิน และรู้สึกไม่สบายใจ ตัวผมไม่คู่ควรกับแกรมเลย ตอนนี้เหมือนผมไม่มีสติสักนิด คนเก่งเรียกตั้งหลายรอบยังไม่ได้ยินเลย ได้ขอตัวขึ้นมาพักด้านบนห้องแทน แล้วฝากคนเก่งไว้กับพี่กิ่งและพี่จอม รู้สึกเหมือนตัวเองทำผิด รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะคู่ควรกับแกรมสักนิด เป็นอีกครั้งที่ผมต้องถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่แล้วล้มตัวลงนอนกับเตียง ทำไมถึงอึดอัดและลำบากใจอย่างนี้นะ ไม่ชอบเลย ก๊อกก๊อก
คุณหมอครับ คุณหญิงเรียกหาครับ
พี่จอมเคาะประตูและทำการเอ่ยเสียงเรียก ทำให้ผมต้องดีดตัวเองลุกขึ้นนั่งและขานรับคนหลังประตู ครับเดี๋ยวผมตามไป ไม่รู้ว่าคุณแม่ของแกรมเรียกผมทำไม เมื่อเช้าท่านก็ขอวันเดือนปีเกิดผมเพื่อพาไปหาเรื่องแต่งงานของผมกับแกรม ซึ่งตอนนั้นผมเกรงใจและดีใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะได้แต่งงานกับแกรมเลยสักนิด ผมไม่เหมือนคนที่ท่านเคยจับคู่ให้แกรมสักคน ไม่มีฐานะและเงินทองให้อีกฝ่าย รู้สึกผิดมากๆ ผมเดินมาที่ห้องรับรองแขกตามที่พี่จอมเรียกมา คุณแม่ของแกรมกำลังนั่งคุยกับบุคคลที่มีระดับสองท่านราวกับสนิทสนมกันเป็นอย่างดี
เออ นี่คือ
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆบุคคลที่มีอายุท่านหนึ่งเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นผมยืนตัวแข็งทื่อสักพักแล้ว
หมอกมานั่งนี่สิลูก
คุณแม่กวักมือเรียกผม พร้อมตบที่โซฟาข้างๆเพื่อให้ผมไปนั่งตรงนั้น ผมพยักหน้ารับเบาๆและพาตัวเองไปนั่งใกล้ท่าน
อันนี้คุณหญิงออนพลิน หรือก็คือป้าอิงนะ
สวัสดีครับ ผมยกมือไหว้ท่านพร้อมกับมอบรอยยิ้มอย่างเป็นมิตรให้สักพักคุณแม่ของแกรมก็ทำการแนะนำอีกคนต่อ หนูอายุเท่าไหร่แล้วนะ
28 ค่ะ หมอก นี่พี่เอ๋ยนะ
ผมจำชื่อนี้ได้แม่นเพราะเพิ่งได้ยินผ่านหูมาไม่นาน เธอคือคนที่คุณแม่แกรมเคยนัดดูตัวให้แกรม รู้สึกอึดอัดจัง ดูไปแล้วเธอเหมาะสมกับแกรมมากจริงๆ จนผมไม่สามารถเทียบได้เลยสักนิด ผมไม่เคยรู้ว่าแกรมเคยโดนจับคู่หรือโดนนัดดูตัวมาก่อนสักครั้ง เขาคงกลัวว่าผมคิดมาก สวัสดีครับ ผมยกมือไหว้เธอด้วยความรู้สึกอึดอัดไม่กล้าสู้หน้าเพราะผมทำให้เธอไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อกับแกรม
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะหมอก
ครับ เวลาเขายิ้มดูสวยและดูมีเสน่ห์มาก เหมาะสมกับแกรมจัง
รู้จักกันไว้นะ นี่หมอกสะใภ้คนเล็กของฉันเอง คุณแม่เอ่ยพร้อมดึงผมไปกอดไหล่อย่างหลวมๆยายกิ่งทำไมไม่ชงชาให้ฉัน ท่านตะโกนเรียกพี่กิ่งอย่างหัวเสีย เมื่อรู้ตัวว่าตรงหน้าไม่มีเครื่องดื่มโปรด เดี๋ยวผมไปเอาให้ก็ได้ครับ จะเอางั้นเหรอลูก แม่ว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปเอาให้ก็ได้ครับ ผมฉีกยิ้มอ่อนให้พวกเขาค่อยเลี่ยงตัวออกมาที่ห้องครัว เพื่อชงชาให้คุณแม่แกรม ทว่ายังไม่ทันได้ย่างเท้าเข้าไปในห้องครัว หูก็ได้ไปได้ยินพี่กิ่งพูดกับพี่จอมด้วยหัวข้อที่มีผมอยู่ในนั้นด้วย คุณหญิงอิงพาลูกสาวมาที่บ้านทำไมอะพี่จอม
จะไปรู้ไหม แต่ว่าคุณหญิงให้พี่ไปตามคุณหมอกลงมาด้วยนะ ไม่น่ามีอะไรหรอก
ฉันนี่กลัวคุณหมอกรู้สึกแย่มากเลยนะ ถ้ารู้ว่าคุณเอ๋ยเป็นคนที่คุณหญิงอยากได้เป็นลูกสะใภ้มาก่อนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเทียบเรื่องชื่อเสียงและฐานะ คุณหมอกกับคุณเอ๋ยต่างกันมากเลยนะพี่ ใช่ต่างกันมาก สิ่งที่พี่กิ่งพูดคือเรื่องจริง หากเปรียบเป็นพื้นดินกับท้องฟ้าผมคงเป็นพื้นดินน่ะส่วนเธอเป็นท้องฟ้าที่คู่ควรกับแกรมมากๆอะฮัมคุณน้าอยากได้ชาค่ะ ฝากเอาไปให้ที่ห้องรับรองแขกหน่อยนะคะ อยู่ๆก็มีเสียงเอ่ยขึ้นจากทางด้านหลัง เสียงนั้นเป็นของคุณเอ๋ย ผมไม่รู้ว่าเธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณเอ๋ยยกยิ้มจางๆให้พลางเอื้อมมือมาจับมือผม ไปกับพี่หน่อยสิ เธอพูดจบก็จูงมือผมออกมาจากบริเวณนั้น ทำให้พี่ๆแม่บ้านได้แต่เบิกตากว้าง คงตกใจที่รู้ว่าผมอยู่ตรงนั้น เพราะเขากำลังพูดถึงผมและคุณเอ๋ยอยู่ เธอพาผมมานั่งที่โต๊ะสวนหย่อมแถวข้างๆบ้านหลังโต ทำไมถึงปล่อยพวกเขาพูดได้ขนาดนั้นคะ เรานั่งนับรวมกันพักหนึ่ง คุณเอ๋ยก็เป็นฝ่ายเริ่มสนทนาก่อน คือ พวกเขาก็พูดเรื่องจริงไม่ใช่เหรอครับ หมอก ผมเงยหน้าสบตากับเธอและแอบถอนหายใจออกมา ทำไมถึงได้คิดแบบนั้น ไม่มีใครรังเกียจหรือมองว่าหมอกไม่ดีเลยนะ สิ่งที่พวกเรามองคือหัวใจของหมอกต่างหาก คุณเอ๋ยชี้ที่อกข้างซ้ายของผมขณะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พี่ว่าสิ่งนี้ต่างหากที่ทำให้แกรมและคุณน้ารักหมอก ผมรู้ครับ แต่คุณเอ๋ยก็ สำหรับพี่นะความรักไม่มีข้อแม้นะ ไหนๆก็สู้มาด้วยกันจนลูกโตได้3 ขวบแล้วหมอกจะไม่สู้ต่อเพื่อให้อยู่กับคนที่รักเหรอ ผมไม่ได้สู้เลยนะครับ และคิดว่าสู้ไม่ได้แน่นอน สู้สิ สู้กับหัวใจตัวเองนะคำพูดของเธอทำให้ผมได้ฉุกคิดอะไรบางอย่าง จริงสินะ ถ้าคุณแม่ของแกรมคิดเรื่องพวกนั้น ผมและลูกคงไม่ได้รับการดูแลดีแบบนี้ ดังนั้นผมจะตอบแทนความรักที่พวกเขามอบให้ โดยการดูแลและรักพวกท่านให้มากๆ คิดได้แบบนั้นก็รู้สึกสบายใจทันที ความกังวลต่างๆถูกผ่อนคลายลง ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมจะรักพวกท่านให้มากๆ และเลิกคิดด้อยค่าตัวเองให้น้อยลง เราทั้งคู่มอบรอยยิ้มให้กันและกัน ขอโทษคุณเอ๋ยด้วยนะครับ เรื่องอะไรเหรอ เรื่องของคุณเอ๋ยกับแกรมนะครับ ผมคงเป็นต้นเหตุที่ทำให้การจับคู่ของแกรมและคุณเอ๋ยยุติ จึงอยากเอ่ยคำขอโทษที่ไม่ได้ตั้งใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้ยไม่เป็นไรหรอก พี่กับแกรมน่ะเป็นพี่น้องกันนะ พี่มีคนรักแล้วก่อนเจอแกรมด้วยซ้ำ คำพูดของคุณเอ๋ยทำให้ผมต้องขมวดคิ้วทันที แกรมน่ะรักหมอกมากเลยนะ เพราะงั้นจงรักเขาและรักหัวใจตัวเองให้มากๆ พี่ว่าความเหมาะสมมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องการมันสักหน่อย เราแค่คนธรรมดาที่อยากมีความรัก และคนรักที่เข้าใจมากกว่านะ ครับ ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว เข้าใจทุกอย่างแล้ว ว่าความรักคืออะไร ตลอดเวลาที่ผมเติบโตมาที่โลกโหดร้ายแห่งนี้มาเพียงลำพังตลอด กระทั่งได้เจอกับแกรม ผมถึงได้รู้ว่าโลกนี้น่าอยู่ขึ้นมากแค่ไหน เมื่อมีเขาเข้ามาในชีวิตของคนที่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่พ่อกับแม่ ขอบคุณนะครับแกรม ที่ทำให้ผมกลายเป็นคนที่โชคดีมากๆ เอาเลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 22 นะครับ ใช่หมอก เราต้องสู้กับหัวใจตัวเองนะเข้าใจหรือเปล่า อย่าไปคิดด้อยค่าตัวเองแบบนั้นเข้าใจไหม ทุกคนต่างรักเธอและลูกมากนะ <laughs> ขอบคุณพี่เอ๋ยมากนะครับที่ช่วย <laughs> ผมรักพี่เอ๋ย ไม่ได้เดี๋ยวผัวเขากระทืบตายนะ ผมโทษยายกิ่งเลย พูดมากนะเธอเนี่ย นินทาเจ้านายไม่หยุด ทำให้หมอเขารู้สึกแย่นะรู้ตัวบ้างไหมให้ตายเหอะ อาจจะไม่ได้คิดร้ายก็จริงแต่แบบว่า คำพูดแบบบางคำมันก็ทำร้ายจิตใจคนที่มาได้ยินเหมือนกันนะ จะพูดอะไรต้องระวังนะทุกคนเข้าใจมาบางทีมันไปทำร้ายจิตใจคนคนนั้นจริงๆนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คนที่เขียนKanjanaJKด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะเจ๊เบล สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด